วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Innocent Moves หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บมะเขือเน่าไปถึง 100% เต็ม เป็นหนังที่อ้างอิงจากชีวิตจริงของจอช เวตคิน หนุ่มน้อยอัจฉริยะหมากรุก เมื่อวันหนึ่งพ่อของเขาพบว่าลูกชายมีความสามารถในการเล่นหมากรุกที่ยอดเยี่ยม จึงลงทุนจ้างเซียนหมากรุกมาฝึกสอนเพื่อพัฒนาฝีมือสำหรับการแข่งขัน โดยสอนให้เขาเล่นอย่างมีชั้นเชิง เล่นเพื่อเอาชนะ แต่จอร์จนั้นกลับไม่ได้มีความต้องการที่จะเอาชนะใคร และเส้นทางชีวิตของจอร์จจะเป็นยังไง ก่อนรับชมสปอยแอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปชมสปอยกันได้เลยค่ะ จอร์จเด็กชายวัย7 ขวบ เขากำลังเล่นกับเพื่อนๆที่สวนสาธารณะ แล้วก็ได้ไปเจอกับตัวหมากรุกที่ตกอยู่ที่พื้น เขาเก็บขึ้นมามองด้วยความสงสัย จนเขาได้รู้ว่าคืออะไรเมื่อเดินไปเจอคนเล่นหมากรุก ซึ่งเล่นกันอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ นอกจากหมากรุกก็ยังมีการเล่นอย่างอื่นอีกด้วย อย่างเช่นไพ่ บางก็เล่นเพื่อความสนุก บางก็เล่นเป็นการพนัน จอร์จยืนมองพวกเขาด้วยความสนใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการเล่นหมากรุก ทันใดนั้นฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก ทั้งจอร์จและคนเล่นหมากรุกก็ไม่หลบไปไหน ต่างใจจดใจจ่ออยู่กับกระดาน จนแม่ของจอร์จนั้นเรียกให้กลับบ้าน ในระหว่างที่จอร์จจะไปหาแม่ เขาก็เจอชายเร่ร่อนมาขอแลกตัวหมากรุกกับลูกเบสบอล ในคืนนั้นพ่อของจอร์จมาซ่อมถุงมือเบสบอลให้ลูกชาย ซึ่งต้องใช้ลูกเบสบอลในการทำด้วย แต่จอร์จกลับไม่มีลูกเบสบอล เขาจึงไปเอาลูกแก้วมาใช้แทน หรือก็คือตอนที่จอร์จเจอชายเร่ร่อน เขาไม่ได้แลกตัวหมากกับลูกเบสบอลนั่นเอง ถึงแม้เบสบอลจะเป็นกีฬาที่จอร์จชอบมากๆ และดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะหลงใหลในกีฬาหมากรุกไปแล้ววันถัดมาแม่ไปรับจอร์จที่โรงเรียน จอร์จชวนแม่ไปดูหนุ่มๆที่สวนสาธารณะ แม่ก็งง แต่พอไปถึงก็ได้รู้ว่าที่จริงแล้วจอร์จอยากเล่นหมากรุก แต่สิ่งที่แม่เห็นคือที่นั่นเต็มไปด้วยพวกผู้ชายเถื่อนๆ ดูเป็นคนไม่ดี มีทั้งการพนันและบุหรี่ทำเอาแม่ไม่ปลื้มมากๆ ส่วนจอร์จก็มองคนอื่นเขาเล่นหมากรุกอย่างไม่ละสายตาหลังจากนั้นแม่กับจอร์จเดินผ่านกลุ่มคนเล่นหมากรุก และได้ไปเจอลุงคนนึงติดป้ายว่าจ่าย $5 เพื่อถ่ายรูปหรือเล่นกับผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำปี 1953 แม่จอร์จควักกระเป๋าจ่ายตังค์เพื่อให้ลูกชายได้ลองเล่น ทันทีที่ลุงรู้ว่าคนเก่งระดับเขาต้องมาเล่นกับเด็กเขาก็อย่างเซ็ง แต่พอเกมเริ่มต้นขึ้น จอร์จเดินหมากสไตล์บุกกดดัน จนทำให้ลุงนั้นเริ่มเครียด ทั้งสองเดินหมากอย่างสูสี และจบลงโดยที่จอร์จเป็นฝ่ายแพ้ แต่มันก็ทำให้แม่ทึ่งในความสามารถของลูก รวมถึงชายเร่ร่อนที่บอกกับแม่จอร์จว่า ลูกของคุณเล่นเหมือนบ๊อบบี้ฟิชเชอร์แชมป์โลกหมากรุกสำหรับบ๊อบบี้นะคะ เขามีตัวตนอยู่จริงๆ เขาฉายแววอัจฉริยะทางด้านหมากรุกตั้งแต่เด็กๆ เขาชอบเล่นหมากรุกมาก ชีวิตของเขามีแต่หมากรุก โดยศึกษาการเล่นจากหนังสือด้วยตัวเอง ฝึกเล่นหมากรุกกับตัวเอง จนตอนที่เขาอายุได้เพียง 14 ปี ก็สามารถไปถึงจุดสูงสุดของอเมริกา คว้าแชมป์ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ได้ เขาสามารถชนะเซียนหมากรุกเก่งๆหลายคนได้ในครั้งเดียว และในเวลาต่อมาเขาก็ได้เป็นแชมป์โลก โดยล้มแชมป์เก่าชาวรัสเซียด้วยวัยเพียง 18 ปี เขาเป็นแชมป์โลกที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ และหลังจากนั้นเขาก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย บางก็มีข่าวลือว่าตายแล้ว บางก็บอกว่าความจำเสื่อม กลับมาต่อกันนะคะ แม่จอร์จเอาเรื่องที่เขาเล่นหมากรุกได้ดี ไปเล่าให้พ่อของจอร์จฟัง ซึ่งเขาก็แปลกใจว่าหมากรุกเนี่ยนะ วันต่อมาพ่อจึงซื้อหมากรุกจะมาลองเล่นกับลูก ในตอนแรกจอร์จไม่ยอมเล่นด้วย แต่พ่อก็บอกว่าไม่เป็นไร พ่อจะเล่นชิลๆสนุกๆ จอร์จจึงยอมเล่นด้วย หลังจากเริ่มเกมไปได้ไม่นาน พ่อก็ชนะไปอย่างง่ายดาย เขาเลยไปบอกกับเมียว่าลูกก็ปกตินี่ แค่พอเล่นได้ไม่ได้เก่งขนาดนั้น เมียเลยบอกว่านั่นไม่ใช่ความสามารถจริงๆของลูก เขาแค่ไม่อยากชนะคุณ ทางด้านพ่อจอร์จเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ไม่ยอมให้เมียมองว่าลูกอ่อนให้เขา เขาจึงไปตามตื้อจอร์จให้มาเล่นใหม่อีกครั้ง แม่ก็บอกลูกให้เอาจริงได้เลย ไม่ต้องกลัวพ่อจะเสียใจ และแล้วพ่อจอร์จก็ได้เห็นความอัจฉริยะของลูกชาย เขาสามารถเล่นหมากรุกไปทำอย่างอื่นไปด้วยแบบชิวๆ ทั้งเล่นกับน้อง คุยโทรศัพท์หรืออาบน้ำ ส่วนพ่อกลับนั่งเครียด แม้ว่าจะเอาจริงเอาจังขนาดไหน แต่ก็ยังแพ้ลูกอยู่ดีจอร์จไม่เพียงแค่เล่นเก่ง เขายังสามารถจดจำตำแหน่งของหมากแต่ละตัวได้อย่างแม่นยำ และเดาใจพ่อถูกว่าจะเดินหมากยังไง เมื่อพ่อจอร์จรู้เช่นนั้น เขาก็ไม่รอช้า ต้องการผลักดันให้ลูกได้ดีในสิ่งที่ลูกถนัด จึงลงทุนไปหาจ้างเซียนหมากรุกเพื่อมาเป็นครูสอนให้จอร์จสำหรับการแข่งขัน จนได้ไปเจอกับบูธที่เรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์หมากรุกเลยทีเดียว แต่บูธก็ปฏิเสธ เพราะคิดว่าจอร์จก็คงเหมือนเด็กทั่วๆไป ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่พอได้ไปเห็นความอัจฉริยะและสไตล์การเดินหมากของจอร์จที่คนอื่นๆต่างเรียกเขาว่าบ๊อบบี้น้อย มันก็ทำให้บูธเริ่มเปลี่ยนใจ เขานัดพ่อจอร์จไปที่ร้านแข่งหมากรุก เขาอธิบายวงการหมากรุกให้พ่อจอร์จฟังว่า ในร้านนี้มีหลายคนที่เก่ง เคยชนะระดับประเทศมาแล้ว มีหลายคนทุ่มเท ถึงขั้นที่ตะเวนลงแข่งทั่วประเทศ ปีละหลายร้อยรายการ แต่ก็ยังไม่มีใครไปถึงจุดเดียวกับบ๊อบบี้ฟิชเชอร์ รวมถึงตัวบูธเองก็เช่นกัน เขานั้นอยากเล่นให้ได้เหมือนบ๊อบบี้ แต่ก็ไม่สามารถทำได้ แต่ว่าตอนนี้มีคนที่จะสามารถสานต่อตำแหน่งบ๊อบบี้แล้ว ซึ่งคนคนนั้นไม่ได้อยู่ในร้านนี้ เขากำลังหลับอยู่ที่บ้านคุณ จอร์จก็คือคนคนนั้น วันถัดมาพ่อจอร์จพาบูธมาที่บ้านเพื่อให้เขาได้ลองทำความรู้จักกับจอร์จซึ่งก็ทำให้เขาได้เห็นว่าจอร์จก็ไม่ต่างอะไรจากเด็กทั่วไป ยังเล่นของเล่นซุกซนไปเรื่อยตามประสา ไม่ได้เอาแต่อ่านหนังสือ หรือทำตัวเหมือนเด็กอัจฉริยะเหมือนอย่างที่หลายๆคนคิด หลังจากที่ทั้งสองทำความรู้จักกันเรียบร้อยแล้ว บูธก็ตอบตกลงจะเป็นครูสอนหมากรุกให้ เพื่ออนาคตของลูกแล้ว พ่อจอร์จก็ต้องจ่ายค่าจ้างอันแสนแพง การสอนวันแรกเริ่มต้นขึ้น บูธฝึกให้จอร์จสามารถวิเคราะห์และจำลองภาพการเดินหมากแต่ละแบบไว้ในหัวสำหรับการเดินหมาก 12 ครั้ง ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมาก ที่ต้องวิเคราะห์การเดินหมากของคู่แข่ง ว่าเราเล่นแบบนี้คู่แข่งจะเดินหมากยังไงต่อ บวกกับต้องจำตำแหน่งไว้ และต้องทำแบบนี้ 12 ครั้ง ซึ่งจอร์จนั้นทำไม่ได้ บูธจึงล้างกระดาน แล้วให้เขานั้นลองอีกครั้ง ผลก็คือเขาทำได้ บูธเลยเอาใบประกาศนียบัตรอันแสนล้ำค่ามาให้เขาดู บูธบอกว่านี่คือสิ่งที่เซียนหมากรุกต้องการ มันคือความภาคภูมิใจ การที่จะมีชื่อในใบนี้ต้องมีคะแนน master class ที่มากพอ และตอนนี้จอร์จได้ไป 10 คะแนนแล้วจากบทเรียนที่ผ่านมา วันนี้บูธมาคุยกับพ่อและแม่ของจอร์จเขาเป็นกังวลเรื่องที่จอร์จไปเล่นหมากรุกกับคนที่สวนสาธารณะ เพราะว่าคนที่นั่นเล่นแบบไม่มีชั้นเชิง ซึ่งจะทำให้จอร์จติดการเล่นแบบนั้นมา บูธขอให้จอร์จไปเล่นที่นั่นน้อยลง แต่ว่าแม่จอร์จก็ไม่ยอม เธอรู้ดีว่าลูกสนุกและมีความสุขมากกับการได้เล่นกับคนพวกนั้น หลังจากที่ฝึกมานาน ในที่สุดจอร์จก็ได้มีโอกาสมาประเดิมสนามแข่งครั้งแรก ซึ่งเป็นการแข่งหมากรุกของเด็กก่อนแข่งจอร์จก็ได้ไปพักผ่อนและเล่นน้ำกับเพื่อน ทางด้านพ่อจอร์จก็มีผู้ปกครองคนอื่นมาคุยด้วย เขาถามว่าลูกของคุณอยู่ในระดับไหน พ่อจอร์จก็งงว่าระดับอะไร เขาเลยตอบไปมั่วๆว่า 15 ผู้ปกครองคนนั้นก็ทำหน้าตกใจ แล้วตอบกลับมาว่าคุณหมายถึง 1,500 อะหรอ โห เขาเก่งมาก ลูกผมนี่ยังไม่ถึงพันเลยพ่อจอร์จก็เอออไปตามนั้น ก่อนการแข่งขัน กรรมการเข้ามาแจ้งผู้ปกครองเรื่องการโกงช่วยลูกอย่างเข้มงวด เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมามีการส่งซิกแอบโกงช่วยลูกกันเยอะมาก ซึ่งพอการแข่งขันนี้เริ่มต้นขึ้นได้ไม่นาน ก็มีการโกงเกิดขึ้นจริงๆ กรรมการเลยพาผู้ปกครองไปขังไว้ซะเลย ซึ่งก็ทำให้เด็กๆปรบมือดีใจกันใหญ่ที่ไม่ต้องมีพ่อแม่มากดดันพวกเขา การแข่งขันดำเนินต่อ จอร์จสามารถชนะได้อย่างง่ายดาย โดยที่เขาเล่นแบบชิวๆ ทางด้านผู้ปกครองแต่ละคนก็เป็นกังวล ตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัด ยกเว้นพ่อของจอร์จเพราะว่าเขามั่นใจว่าลูกจะต้องชนะอย่างแน่นอน จนในที่สุดก็เหลือแค่2คนสุดท้าย แน่นอนค่ะหนึ่งในนั้นก็คือจอร์จในเกมการแข่งขันนี้ก็จะมีเด็กวิ่งมารายงานสถานการณ์ให้ผู้ปกครองฟังอยู่ตลอด แต่ละครั้งที่มารายงานว่าหมากของคู่แข่งจอร์จถูกกิน พ่อของเด็กคนนั้นก็แทบจะหัวใจวายวิตกกังวลแบบสุดๆ พ่อของจอร์จก็เช่นเคย เมื่อหมากของจอร์จถูกกินเขาก็ไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนอะไรและแล้วการรายงานผลครั้งสุดท้ายก็มาถึง เด็กบอกแค่ว่าเกมจบแล้ว จากนั้นก็เดินกลับไปทำเอาพวกผู้ปกครองตะโกนถามว่าใครชนะ แล้วฉากก็ตัดมาที่จอร์จกำลังนอนหลับกอดถ้วยรางวัล เขาชนะการแข่งขันในครั้งนี้ และหลังจากนั้นจอร์จก็ได้ไปตระเวนแข่งกวาดรางวัลมาทั่วประเทศ จนถ้วยรางวัลนั้นเต็มบ้านไปหมดในระหว่างนั้นเขาก็ยังคงเรียนกับบูธอยู่เรื่อยๆ การใช้ชีวิตของจอร์จในตอนนี้ก็สร้างความกังวลให้กับครูประจำชั้นของเขา เพราะว่าจอร์จขาดเรียนบ่อย ไม่ได้เล่นกับเพื่อนเลย ครูได้แจ้งเรื่องนี้ให้พ่อของเขาฟัง เธอกลัวว่าจอร์จจะเข้าสังคมไม่ได้ กลัวว่าชีวิตเขาจะมีแค่หมากรุก ซึ่งครูก็เปรียบหมากรุกกับการเล่นไพ่ทำให้พ่อจอร์จไม่พอใจ และเถียงเธอกลับไปว่า คุณควรเทียบหมากรุกกับงานศิลปะหรืออะไรที่มันดีกว่านี้ อีกอย่างมันไม่ใช่แค่หมากรุก มันคือสิ่งที่ลูกผมทำได้ดีและดีมากด้วยผมภูมิใจในตัวลูกของผม หลังจากนั้นพ่อจอร์จก็ให้เขาย้ายโรงเรียนไปอยู่ที่ที่มีคลาสเรียนหมากรุก มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทางด้านจอร์จก็ไม่อยากจะขัดพ่อเลยตามใจ ในวันหนึ่ง ระหว่างที่จอร์จกำลังคุยเล่นกับชายเร่ร่อน ก็มีคนไปมุงดูการเล่นหมากรุก ทั้งคู่จึงรีบไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่จอร์จเห็นคือเด็กวัยเดียวกับเขาเล่นหมากรุกอย่างเซียน จนคนอื่นๆนั้นพูดออกมาว่านี่มันบ๊อบบี้น้อย ซึ่งเป็นคำเดียวกับที่จอร์จเคยถูกเรียกก่อนหน้านี้ ที่ผ่านมาเขาไม่เคยเจอคนเก่งๆเลย พอเห็นเด็กคนนั้นมันก็ทำให้เขากลัว แต่สิ่งที่จอร์จกลัวไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือความคาดหวังจากคนอื่น โดยเฉพาะพ่อของเขา ต่อมาอาจารย์ของเด็กคนนั้นได้ไปหาบูธดูเหมือนว่าเขาและบูธจะรู้จักกันมาก่อน เขามาขิงบูธว่าลูกศิษย์เขายังโหด วันๆสนใจแต่หมากรุก ไม่ไปโรงเรียนเพื่อมาทุ่มเทกับหมากรุกอย่างเดียว ทางด้านบูธก็ไม่ได้พูดอะไรมาก ในระหว่างนั้นเด็กทั้งสองก็มองหน้ากัน แต่สายตาของจอร์จเต็มไปด้วยความกลัวไม่เหมือนกับจอร์จคนเดิม ในคืนนั้นพ่อเขามาเล่านิทานให้จอร์จฟังและพูดถึงการแข่งที่จะมาถึง ก่อนที่พ่อจะออกจากห้องไป จอร์จก็พูดกับพ่อว่า บางทีผมอาจจะไปไม่ถึงรอบสุดท้าย ที่จอร์จพูดแบบนั้นเพราะมีแต่คนคาดหวังและคิดว่าเขาจะชนะทำให้จอร์จรู้สึกกดดัน กลัวว่าจะแพ้ พ่อก็ปลอบใจว่าลูกจะชนะไม่ต้องกลัว แต่ว่าคำพูดของพ่อมันก็ยิ่งกดดันเขามากขึ้นไปอีก จนจอร์จนั้นพูดออกมาว่า บางทีมันคงดีกว่านี้ถ้าเราไม่เก่ง เพราะว่าถ้าแพ้ก็คงไม่เป็นไร และแล้วการแข่งขันก็มาถึง นักข่าวมาสัมภาษณ์พ่อจอร์จในฐานะที่ลูกชายเขาเป็นตัวเต็งในการแข่งขันครั้งนี้ ทางด้านจอร์จเมื่อเห็นเด็กคนนั้นเขาก็เป็นกังวลมากๆ เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นได้ไม่นาน จอร์จและคู่แข่งก็เดินออกมาจากห้อง แม่ของคู่แข่งก็วิ่งร้องไห้เข้าไปปลอบลูก แต่อยู่ดีๆ เธอก็ดีใจ เพราะว่าลูกของเธอนั้นชนะ ใช่ค่ะ จอร์จแพ้ ซึ่งเป็นการจงใจแพ้แบบอัจฉริยะ เพราะว่าเขาแพ้จากการเดินหมากเพียง 7 ครั้งเท่านั้นพ่อและจอร์จตากฝนคุยกันอย่างเคร่งเครียด พ่องงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทางด้านจอร์จก็ได้แต่บอกพ่อว่าผมพลาด คู่แข่งเขาเก่งกว่าผม แต่พ่อนั้นก็ไม่เชื่อ จอร์จในตอนนี้น่าสงสารมากๆ เขาบอกให้พ่อมาใกล้ๆเขาหน่อยได้ไหม พ่อเลยเรียกเขาไปกอด หลังจากนั้นการสอนของบูธก็เริ่มเข้มงวดขึ้น เขาบอกให้จอร์จต้องเอาชนะคู่แข่งให้ได้ ห้ามจอร์จเดินหมากตามสไตล์ที่เขาชอบ เพราะคู่แข่งจะเดาทางได้ ห้ามไม่ให้จอร์จเดิน queen บุกเร็วจนเกินไป เพราะว่ามันเสี่ยงจะทำให้คู่แข่งเดาทางออก และจะทำให้จอร์จนั้นเสียหมากตัวสำคัญไปได้ อีกทั้งยังห้ามไม่ให้จอร์จไปเล่นกับคนที่สวนสาธารณะอีก เพราะว่าคนพวกนั้นไม่เก่งเอาซะเลยทำให้จอร์จเถียงบูธกลับไปว่าไม่จริง มันไม่ใช่แบบนั้น บูธเลยหักคะแนน master class เพราะว่าจอร์จนั้นเถียงเขาสำหรับจอร์จการเล่นหมากรุกในตอนนี้ไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนที่ได้เล่นกับคนที่สวนสาธารณะเลย การสอนของบูธหนักขึ้นมากจนเกินกว่าเด็กอายุ7ขวบจะรับไหว เขาสอนให้จอร์จเกลียดคู่แข่ง ดูถูกคู่แข่ง คิดแต่เรื่องเอาชนะเท่านั้น โดยไม่ต้องสนถูกผิด มุ่งมั่นเพื่อชัยชนะให้ได้เหมือนอย่างบ๊อบบี้ฟิชเชอร์ แต่จอร์จก็เถียงกลับ เขาบอกว่าจะไม่ทำแบบนั้น อีกอย่างเขาไม่ใช่บ๊อบบี้ ในการเรียนครั้งต่อมา บูธให้จอร์จลองเล่นด้วยเดินหมากเฉพาะช่องสีขาวเท่านั้น จอร์จก็ถามว่าบทเรียนนี้ถ้าผ่านได้จะได้คะแนน master class เท่าไหร่ และอีกกี่คะแนนถึงจะได้ประกาศนียบัตร แต่บูธก็เอาแต่บอกว่ามันไม่สำคัญ ส่วนจอร์จก็ตื้อจะเอาให้ได้ตามประสาเด็ก บูธก็เลยเอาออกมาให้ พร้อมบอกว่าที่จริงแล้วมันไม่มีค่าอะไรเลย มันก็เป็นแค่กระดาษ จะเอากี่ใบก็เขียนเอาได้เลย มันไม่มีความหมาย ซึ่งแม่จอร์จก็เข้ามาเห็นพอดี เธอจึงไล่บูธออกจากบ้านทันที แล้วก็เข้าไปกอดลูก เมื่อพ่อจอร์จรู้ว่าเธอไล่บูธออกจากบ้านก็ตำหนิเธอ แต่แม่จอร์จก็บอกให้เขาเห็นใจลูกบ้าง ลูกไม่ได้กลัวแพ้ ที่เขากลัวคือกลัวว่าพ่อจะไม่รักต่างหาก เมื่อพ่อจอร์จคิดได้เขาเลยขึ้นไปคุยกับลูก พอเข้าไปในห้องก็เห็นว่าห้องโล่งไม่มีของเล่นเต็มห้องเหมือนเมื่อก่อน พอเข้าไปบอกจอร์จว่าไม่ต้องชนะแล้วก็ได้ ไม่เป็นไรนะลูก แต่จอร์จก็เอาแต่พูดด้วยเสียงที่สั่นเครือว่าไม่ ผมจะต้องชนะ ผมจะชนะให้ได้เช้าวันถัดมา จอร์จตื่นมาเจอห้องในสภาพเดิม เพิ่มเติมคือถ้วยรางวัลที่พ่อมาจัดวางให้ จากนั้นพ่อก็พาจอร์จไปเล่นหมากรุกที่สวนสาธารณะ จอร์จเล่นกับชายเร่ร่อนอย่างสนุกสนาน ภาพลูกชายกำลังมีความสุขที่ปรากฏต่อหน้าเขาในตอนนี้ ก็ทำให้เขาเข้าใจและดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มลูกอีกครั้ง ต่อมาบูธเอาข่าวงานแข่งรายการใหญ่ระดับประเทศมาบอกพ่อจอร์จและเตือนให้เขาคิดดีๆว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับจอร์จกันแน่ และยังบอกอีกว่าการที่ปล่อยให้จอร์จไปเล่นกับคนพวกนั้นมันเป็นการทำลายความสามารถของเขา แต่สุดท้ายแล้วพ่อจอร์จก็ยืนยันว่าจะไม่บังคับลูก เขามองว่าความสุขสำคัญกว่าความสำเร็จ หลังจากนั้นพ่อก็พาจอร์จไปแข่งหลังจากที่หายไปนาน และได้พาชายเร่ร่อนมาเชียร์ด้วย เมื่อจอร์จเจอเพื่อนเขาก็เข้าไปทักทาย พร้อมทั้งเอารูปที่ไปเที่ยวตกปลามาอวด พอเพื่อนก็งงว่าที่ผ่านมาไปตกปลามาหรอ แล้วหมากรุกล่ะไม่ซ้อมหรอกหรอ ทางด้านจอร์จก็ไม่ตอบ พร้อมบอกว่าพ่อสั่งห้ามคุยเรื่องหมากรุกให้ไปทำอะไรสนุกๆอย่างอื่นบ้าง ซึ่งก็ทำเอาพ่อเพื่อนนั้นงงไปเลย ก่อนจอร์จจะเข้าไปแข่ง พ่อก็เรียกจอร์จและบอกว่าโชคดีนะลูก ซึ่งคำนี้มันดีต่อใจจอร์จมากๆ เพราะที่ผ่านมาเขาได้ยินแต่คำว่าชนะให้ได้นะลูก การแข่งขันในครั้งนี้เด็กคนนั้นก็มาด้วย ซึ่งมันก็ทำให้จอร์จรู้สึกกลัวเหมือนที่ผ่านมา แต่ต่างกันที่ในครั้งนี้จอร์จจะไม่ยอมแพ้ เขาแข่งอย่างเต็มความสามารถจนผ่านเข้ารอบมาเรื่อยๆ ทางด้านเด็กคนนั้นก็จ้องมองมาที่จอร์จอยู่บ่อยครั้ง ดูเหมือนว่าเขารอคอยที่จะได้เจอกับจอร์จจนในที่สุดทั้งคู่ก็ได้แข่งด้วยกัน ระหว่างพักรอแข่งบูธก็ได้เข้ามาหาจอร์จเขาเข้ามาขอโทษและสำนึกผิดว่าเขาไม่ควรพูดแบบนั้น บูธเอาใบประกาศนียบัตรที่ใส่กรอบมาอย่างดีให้กับจอร์จพร้อมทั้งบอกว่าเขารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นครูของจอร์จแล้วทั้งคู่ก็กอดกันจอร์จบอกกับบูธว่าเขากลัว แต่บูธก็ปลอบจอร์จจนเขารู้สึกดีขึ้น ก่อนแข่งครูของเด็กคนนั้นก็มาขิงบูธอีกตามเคย แต่บูธก็ไม่ได้ขิงกลับแต่อย่างใด การแข่งขันเริ่มต้นขึ้น เด็กคนนั้นไม่ยอมเดินหมาก ปล่อยให้เวลาเดินแบบชิวๆซึ่งมันก็คือการทำสงครามจิตวิทยาของเขา ส่วนจอร์จตัดสินใจเล่นตามสไตล์ตัวเอง นั่นก็คือการเดินเกมไวเน้นเอาควีนบุกไปก่อน ถ้ามาบูธใจไม่ดี เพราะว่าการเล่นแบบนั้นจอร์จจะเสียเปรียบแต่หลังจากนั้นไม่นานจอร์จก็พลิกเกมกลับมาได้เปรียบ ทั้งคู่สู้กันอย่างสูสี ไม่มีใครยอมใคร จนในที่สุดจอร์จก็ตกอยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่หมากของจอร์จเสียเปรียบค่อนข้างมาก จอร์จนึกถึงบทเรียนที่บูธสอนให้จำลองการเดินหมากไว้ในหัวสำหรับการเดินหมาก 12 ครั้ง จอร์จจึงค่อยๆหมอบลงไปมองกระดาน ในสายตาของเขาตอนนี้กระดานว่างเปล่าเหมือนตอนที่บูธล้างกระดาน ทุกคนต่างก็งงว่าจอร์จทำอะไร ยอมแพ้หรอ ซึ่งก็มีคนเดียวที่รู้ว่าจอร์จทำอะไร นั่นก็คือบูธเขาพูดออกมาว่าจอร์จทำได้แล้วหลังจากนั้นจอร์จก็ยื่นมือให้คู่แข่งเพื่อเสนอให้เขานั้นยอมเสมอจะได้เป็นแชมป์ร่วมกัน ถ้าเล่นต่อจอร์จจะชนะ เด็กคนนั้นก็งง ทั้งๆที่ตอนนี้หมากของจอร์จเสียเปรียบอยู่แท้ๆ แต่กลับมองว่าตัวเองจะชนะ เขาจึงไม่ยอมเสมอ ยืนยันจะแข่งต่อ จากนั้นทั้งคู่ก็เล่นในช่วงท้ายเกม ทั้งคู่เหลือคิงและเบี้ยอย่างละตัว แต่เบี้ยของคู่แข่งนั้นอยู่ใกล้แถวที่ 8 มากกว่าทำให้เบี้ยของเขาเลื่อนขั้นก่อน แต่เพราะเขานั้นมัวแต่อยากจะให้เบี้ยของตัวเองเลื่อนขั้น จึงลืมมองไปว่าตาถัดไปที่จอร์จเป็นคนเดินมา เบี้ยของจอร์จก็จะเลื่อนขั้นเหมือนกัน ถึงจะทีหลังแต่พอเลื่อนขั้นแล้วมันเป็นการรุกพอดีทำให้คิงของคู่แข่งต้องหลบ ควีนถูกกินจึงเหลือคิงแค่ตัวเดียว ซึ่งต่อจะให้เล่นต่อไปยังไง สุดท้ายก็จะจนมุมและแพ้อยู่ดี เขาก็เลยต้องยอมแพ้แล้วจอร์จก็กลายเป็นแชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้ ทุกคนเข้ามาแสดงความดีใจกับจอร์จถึงแม้จอร์จจะดีใจมาก แต่ก็ยังแอบเป็นห่วงเพื่อน รวมถึงคู่แข่งที่ถูกผู้ใหญ่ตำหนิเพราะความพ่ายแพ้ เขารู้ดีว่าความรู้สึกนั้นมันเป็นยังไง ฉากตัดไปที่จอร์จกำลังเดินปลอบใจเพื่อน โดยที่มีพ่อและแม่มองเขาอยู่ด้วยความภาคภูมิใจ ในภายหลังจอร์จได้เป็นผู้เล่นหมากรุกอายุต่ำกว่า 18 ปี ที่มีอันดับคะแนนสูงที่สุดในอเมริกา นอกจากนี้เขายังเล่นเบสบอล บาสเกตบอล ฟุตบอล และตกปลา ส่วนบ๊อบบี้ ฟิชเชอร์ออกมาปรากฏตัวอีกครั้งหลังจากที่หายไปนาน เขากลับไปแข่งขันกับคู่แข่งคนเก่าชาวรัสเซีย เขาชนะแล้วก็ได้หายตัวไปอีกครั้ง ในปัจจุบันพ่อแม่หลายคนพยายามส่งเสริมผลักดันให้ลูกตัวเองเก่ง มีความสามารถ พวกเขาถึงขั้นจ่ายแพงๆ เพื่อส่งลูกไปเรียนตามที่ต่างๆ โดยที่บางคนอาจจะไม่เคยสังเกตเลยว่าลูกนั้นชอบไหม สนุกไหม พอเห็นลูกทำได้ดี เห็นลูกเก่ง ก็จะคิดไปเองว่าลูกชอบ สร้างความคาดหวังและแรงกดดันต่างๆ ให้ลูก จนเขาเสียความสุขกับสิ่งนั้นไปเลย